โธ่ไม่มีผมแล้วท่านคอยดูเถอะไม่มีผมแล้วท่านคอยดูเถอะ
ทุเรศที่สุดทุเรศที่สุด ผมเห็นรัฐบาลเนี่ยนะบริหารงานเพื่อประโยชน์ของตระกูลชินวัตรตระกูลชินวัตรเพื่อประโยชน์ของกัมพูชา กัมพูชา
ประชาชนและสื่อออนไลน์ออกมาด่าแรง ว่าใครบางคนขายชาติและหมดศรัทธาเต็มที หลังจากมติศาลรัฐธรรมนูญชี้ชัด แพทองธารชินวัตรพ้นเก้าอี้ในปมสัมพันธ์ลับทำให้แตกเป็นสองขั้วทันที ทั้งคนเห็นด้วยที่ดูเหมือนจะน้อยเหลือเกินเวลานี้ อีกฝ่ายหนึ่งที่มีมากมายจนแทบจะทะลุจอว่าทำเกินไปเป็นคนไทยหรือเปล่า มันเป็นประโยคที่แทงใจเหลือเกิน และในขณะเดียวกันก็มีตัวเต็งโผล่ขึ้นแท่นรอเสียบนายกรัฐมนตรี แต่เสียงอีกบางส่วนของประชาชนกลับเรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์ขึ้นนายกเอกซะเลย ให้ตอบสนองคำมั่นสัญญาที่มีต่อประชาชนมาอย่างยาวนานกับประโยคเด็ดที่ติดหูคนทั้งชาติ แล้วคุณจะคิดถึงผม
โธ่ไม่มีผมแล้วท่านคอยดูเถอะไม่มีผมแล้วท่านคอยดูเถอะ
ดูแล้วก็ไม่ใช่เรื่องเกินจริงสักเท่าไหร่ ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ซะเลยทีเดียว เพราะประชาชนมั่นใจว่าช่วงเวลาบ้านเมืองเช่นนี้ ต้องการคนรักชาติและแผ่นดินจริงๆ แต่ว่าจะมีปัญหาอะไรตามมาไหม นั่นอีกเรื่องหนึ่ง เรามาติดตามไปพร้อมๆกันครับ นี่คือประเทศไทย ดินแดนที่การเมืองไม่เคยหลับไหล มีแต่หมุนวนเหมือนลิเกเวทีใหญ่ เปลี่ยนพระเอกที เปลี่ยนตัวโกงที แต่ฉากหลังยังเหมือนเดิม ทั้งเก้าอี้นายกรัฐมนตรีที่กลายเป็นเก้าอี้ดนตรีระดับชาติ ศาลรัฐธรรมนูญที่ตัดสินทีไร หัวใจประชาชนเต้นระรัวเหมือนดูละครสืบสวน เสียงโซเชียลที่ดังยิ่งกว่าลำโพงงานวัด ด่ากันสนั่นทั้งเรื่องขายชาติ ทั้งนโยบายที่รอแล้วรอเล่า แต่สุดท้ายไม่เคยเป็นจริง ยังไม่พอมันยังไม่พอแค่นั้น ประเทศเรายังต้องหันไปเจอเงาร้ายตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา ที่ความตึงเครียดเหมือนฟืนรอไฟ สักวันอาจประทุขึ้นได้แบบไม่ทันตั้งตัว ท่ามกลางเสียงเรียกร้องของชาวบ้านที่ไม่ใช่คำปราศัยหรูหรา แต่คือเสียงของความหิวโหย เสียงของความยากลำบาก และเสียงอยากได้ความปลอดภัยกลับคืนมา นี่คือภาพรวมการเมืองไทยในห้วงเวลาที่ทุกอย่างปั่นป่วน ว่าจะเดินไปข้างหน้าหรือวนกลับไปที่เดิมอีกครั้ง และคำถามสำคัญยังคงอยู่ ใครกันแน่ที่จะได้หัวเรือใหญ่ล่องไปท่ามกลางคลื่นที่กำลังโถมเข้าใส่แบบนี้ เสียงระฆังการเมืองดังสนั่นอีกครั้ง เมื่อศาลรัฐธรรมนูญมีมติให้นางสาวแพทองธารชินวัตรพ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี พร้อมตัดสินให้คณะรัฐมนตรีต้องพ้นจากตำแหน่งไปทั้งคณะ เหตุการณ์นี้ไม่เพียงสะเทือนเก้าอี้ผู้นำหากแต่ยังสั่นคลอนเสถียรภาพทางการเมืองทั้งระบบ คำตัดสินดังกล่าว กลายเป็นจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญที่ทำให้ประเทศเข้าสู่สภาวะสูญญากาศทางการเมืองชั่วคราว รัฐบาลหมดสิทธิ์บริหาร และต้องเปิดทางให้กระบวนการคัดสรรนายกรัฐมนตรีคนใหม่ เดินหน้าอย่างเร่งด่วน สายตาของทั้งสังคมจับจ้องไปยังเวทีการเมือง ผู้คนตั้งคำถามว่า ใครจะเป็นผู้นำคนใหม่ที่จะเข้ามากอบกู้สถานการณ์ และนำพาประเทศผ่านพ้นวิกฤต ในบรรดาผู้ถูกพูดถึงล้วนแต่เป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงและประสบการณ์ ขณะที่บางส่วนของประชาชนกลับเรียกร้องถึงชื่อเก่าที่เคยครองอำนาจยาวนาน อย่างพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ชื่อที่หวนกลับมาดังก้องอีกครั้งท่ามกลางความปั่นป่วน
ผมทนอย่างที่สุดแล้วล่ะ เมื่อเช้าเนี่ยนั่งอยู่ในห้องนี้ก็มีโวกเวกโวกเวกด่านายกไล่นายกออกออกสักทีออกไปสักทีเนี่ยมันใช่เวทีไหมผมไม่รู้กัน เมื่อกี้ก็ไปแถลงข่าวข้างล่าง เอาผู้ต้องหามาแถลงสู้คดีอยู่ข้างล่างไปถึงสภาเนี่ยนั่นอะไรเกิดขึ้นในประเทศไทยผมไม่รู้ เกิดขึ้นในประเทศไทยผมไม่รู้ วันหน้าถ้าผมไม่อยู่ไม่มีใครพูด ท่านอาจสบายหูขึ้นก็ได้ แต่ท่านสบายใจขึ้นหรือเปล่าผมไม่รู้นะ แต่ท่านสบายใจขึ้นหรือเปล่าผมไม่รู้นะ ว่าสิ่งที่เราคาดหวังว่ามันจะเกิด ผมก็จะกลับไปดูอะนั่งดู คอยดูไป
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ชื่อนี้ถูกพูดถึงอีกครั้งในฐานะตัวเลือกที่อาจพาประเทศกลับสู่ความมั่นคง แม้ตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมา ท่านจะถูกวิพากษ์วิจารณ์และต่อต้านอย่างหนัก แต่ท่ามกลางวิกฤตการเมืองในปัจจุบัน หลายคนมองว่าการกลับมาของท่านอาจเป็นคำตอบหนึ่ง ที่ทำให้สถานการณ์ไม่ทรุดลงไปกว่านี้ กระแสเรียกร้องดังกล่าว ยิ่งเพิ่มแรงกดดันให้สังคมการเมือง ต้องหันมาพิจารณาอย่างจริงจังว่า อดีตผู้นำรายนี้ยังคงมีที่ยืนบนเวทีอำนาจอีกหรือไม่ วลีที่เคยกล่าวไว้ในวันสุดท้ายของการครองตำแหน่งนายกรัฐมนตรี แล้วคุณจะคิดถึงผม ประโยคเด็ดของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชากำลังถูกหยิบยกขึ้นมาอีกครั้ง ราวกับเป็นคำทำนายที่สะท้อนกลับมาสู่สังคมไทยในวันนี้ หลายคนย้อนมองประโยคสั้นๆนั้น ด้วยความรู้สึกหลากหลาย บ้างมองว่าเป็นการหยอกล้อเชิงการเมือง บ้างมองว่าเป็นคำเตือนลึกๆถึงความวุ่นวายที่จะเกิดขึ้น หากประเทศขาดเสถียรภาพ ความหมายของประโยคดังกล่าว จึงไม่ใช่เพียงถ้อยคำธรรมดา แต่กลับกลายเป็นสัญลักษณ์ของความทรงจำและคำถามสำคัญที่ว่า ประชาชนไทยกำลังคิดถึงเขา เพราะความผูกพันหรือเพราะความสิ้นหวังในทางเลือกใหม่กันแน่ ในโลกออนไลน์ ความคุกรุ่นกลับยิ่งทวีความร้อนแรงขึ้นทุกวัน ผู้คนจำนวนมากออกมาแสดงความเห็นอย่างดุเดือด โดยเฉพาะในประเด็นความสัมพันธ์ไทยกัมพูชา มีการกล่าวหาว่า ผู้นำรัฐบาลกำลังขายชาติ แลกผลประโยชน์ทางการเมืองและเศรษฐกิจ เสียงวิจารณ์ดังกล่าวดังสะท้อนก้องอยู่ในทุกแพลตฟอร์ม ตั้งแต่ Facebook Twitter ไปจนถึงกระทู้สนทนา ผู้คนต่างใช้ถ้อยคำรุนแรงในการตั้งคำถามถึงความชอบธรรมของรัฐบาลว่ากำลังทำเพื่อประชาชนจริง หรือเพียงเพื่อผลประโยชน์ของตนเอง กระแสความไม่พอใจนี้ไม่เพียงแต่ทำให้ภาพลักษณ์ผู้นำถูกสั่นคลอน แต่ยังสร้างแรงกดดันมหาศาลต่อพรรคการเมืองที่กุมอำนาจในปัจจุบัน อีกหนึ่งประเด็นร้อนที่ประชาชนจับตามอง คือนโยบายเงินดิจิตอลวอลเล็ตที่รัฐบาลเคยประกาศว่าจะนำมาใช้เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจในประเทศ แต่จนถึงวันนี้โครงการดังกล่าวยังเกิดขึ้นอย่างไม่สมบูรณ์ เพราะคนส่วนน้อยเท่านั้นที่ได้รับ หลายฝ่ายตั้งคำถามถึงเหตุผลในการเลื่อนออกไปอย่างไม่มีกำหนด มีทั้งเสียงกังวลเรื่องความโปร่งใส ความพร้อมของระบบ และภาระหนี้สาธารณะที่อาจตามมา ความหวังของผู้คนที่รอคอยเงินสนับสนุนเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนทางเศรษฐกิจ จึงถูกแปลเปลี่ยนเป็นความผิดหวัง ขณะที่ฝ่ายการเมืองเองก็เผชิญแรงเสียดทานจากทุกทิศทาง การเลื่อนนโยบายนี้ไม่เพียงแต่ทำลายความเชื่อมั่น แต่ยังอาจกลายเป็นชนวนสำคัญที่ทำให้ความนิยมของรัฐบาลร่วงลงอย่างต่อเนื่อง บรรยากาศตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาในช่วงนี้ยังเต็มไปด้วยความกดดัน ไม่รู้ว่าเพื่อนบ้านจะเอายังไงกันแน่ วันดีคืนร้ายก็ได้ข่าวระเบิดตูมตามให้พี่น้องทหารของเราต้องขาขาด ต้องบอกว่ายังดีที่มีคำสั่งอย่างเด็ดขาดว่า ระเบิดที่ฝังก่อนหน้านี้เราต้องระมัดระวัง แต่ถ้ามันโผล่เข้ามาฝังใหม่ ยิงหัวมันได้เลย แต่ถึงอย่างไรก็ตามแต่ เชื่อว่าประชาชนอยากให้เรื่องราวสงบสุขมากกว่าจะให้ต้องมารบกันอีก เพราะมันไม่มีอะไรดีในสงคราม ทุกอย่างมันพังไปตามระเบียบของมัน ต้นเหตุสำคัญของเรื่องราวมาจากปัญหาความไม่เข้าใจระหว่างรัฐบาลทั้งสองประเทศ เรื่องการปักปันเขตแดน ทรัพยากรในพื้นที่ทับซ้อน และการเคลื่อนไหวทางการทหารที่สร้างความหวาดระแวงให้ประชาชนในพื้นที่ ความทรงจำเกี่ยวกับสงครามปราสาทพระวิหาร และการปะทะที่เคยเกิดขึ้น ถูกนำกลับมาพูดถึงอีกครั้ง ทุกเสียงดังสะท้อนความกังวลว่า หากการเจรจาล้มเหลว ความขัดแย้งอาจประทุขึ้นได้ตลอดเวลา ขณะเดียวกัน การเคลื่อนไหวของชาวบ้านชายแดนไทยก็ชัดเจนขึ้น มีทั้งเสียงเรียกร้องให้รัฐบาลปกป้องผลประโยชน์ของชาติ และเสียงสะท้อนถึงความเดือดร้อนที่เกิดจากการปิดด่าน และความไม่มั่นคงในการทำมาหากิน สถานการณ์การเมืองไทยในเวลานี้จึงเหมือนเรือใหญ่ที่กำลังฝ่าคลื่นลมแรงรอบทิศ ทั้งแรงกดดันจากคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ การชิงพื้นที่ทางการเมืองของผู้ถูกเลือกนายกรัฐมนตรีคนใหม่ เสียงเรียกร้องให้ผู้นำเก่าหวนคืน กระแสโซเชียลที่ร้อนแรงเหมือนไฟลามทุ่ง นโยบายที่ถูกเลื่อนจนทำให้ประชาชนสิ้นหวัง และความตึงเครียดตามแนวชายแดนที่อาจกลายเป็นชนวนประทุครั้งใหญ่ ทั้งหมดนี้สะท้อนคำถามสำคัญว่า ประเทศไทยจะเดินไปในทิศทางใดต่อจากนี้ เมื่อความหวัง ความโกรธ และความกลัวปะปนกันอยู่ในหัวใจของผู้คนทั้งแผ่นดิน บางคนเห็นด้วยกับประโยค แล้วคุณจะคิดถึงผม แต่บางเสียงกลับตะโกนออกมาว่า เราไม่อยากกลับไปเหมือนเดิมอีกแล้ว อนาคตจึงยังเป็นไปด้วยความไม่แน่นอน เหลือเพียงประชาชนที่ต้องเฝ้ารอดูว่า ผู้มีอำนาจจะเลือกเดินบนเส้นทางใดระหว่างการรักษาเก้าอี้ของตนเอง หรือการกอบกู้ศรัทธาของประเทศชาติ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ คิดว่าใครสมควรได้รับตำแหน่งกอบกู้ประเทศชาติในตอนนี้ ไม่ใช่เวลาที่เราจะมาทะเลาะกัน ทุกเสียงมันมีค่า ใช้สิทธิประชาธิปไตยให้เต็มที่ คุณคิดว่าคนนั้น ส่วนผมคิดว่าคนนี้ ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะพูด แต่ให้อยู่ในกรอบกฎเกณฑ์ไม่เสียดสีทางจนรุนแรงเกินไปนะครับ รักใครชอบใครมันก็อยู่ในใจเรานี่แหละครับ แต่ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกเราด้วยนะครับ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ และติดตามด้วยนะครับ ขอบพระคุณอย่างสูงครับ
ทุเรศที่สุดทุเรศที่สุดผมเห็นรัฐบาลเนี่ยนะบริหารงานเพื่อประโยชน์ของตระกูลชินวัตรตระกูลชินวัตรเพื่อประโยชน์ของกัมพูชา กัมพูชาผมลาออกตั้งนานแล้ว ทำไมผมลาออกอ่ะ ก็เพราะผมพวกนี้มันทำงานไม่ใช่เพื่อประเทศชาติทำงานเพื่อตัวเองกันการตั้งรัฐบาลก็ผิดกฎหมายที่ไปตั้งรัฐบาลในบ้านจันทร์ส่องหล้าเนี่ยนะครับ ให้ยุบพรรคเพื่อไทยเพราะไปครอบงำพรรคอื่นๆแล้วก็ยุบพรรคอื่นๆด้วยที่ยอมให้พรรคเพื่อไทยครอบงำกกต.เนี่ยจะปีนะมันยังไม่ทำเนี่ยตอนนี้ยังไม่ทำถ้าทำบ้านเมืองมันไม่วุ่นวายไม่ปั่นป่วนอย่างนี้หรอกนะที่ก็ปล่อยไปทักษิณก็สทรแม่งไปทุกเรื่องนะถูกไหม
วันหน้าถ้าผมไม่อยู่ไม่มีใครพูด ท่านอาจสบายหูขึ้นก็ได้ แต่ท่านสบายใจขึ้นหรือเปล่าผมไม่รู้นะแต่ท่านสบายใจขึ้นหรือเปล่าผมไม่รู้นะ ว่าสิ่งที่เราคาดหวังว่ามันจะเกิดผมก็จะกลับไปดูนั่งดู คอยดูไป
ผมทนอย่างที่สุดแล้วล่ะเมื่อเช้าเนี่ยนั่งอยู่ในห้องนี้ก็มีโวกเวกโวกเวกด่านายกไล่นายกออกออกสักทีออกไปสักทีเนี่ยมันใช่เวทีไหมผมไม่รู้กันเมื่อกี้ก็ไปแถลงข่าวข้างล่างเอาผู้ต้องหามาแถลงสู้คดีอยู่ข้างล่างไปถึงสภาเนี่ยนั่นอะไรเกิดขึ้นในประเทศไทยผมไม่รู้เกิดขึ้นในประเทศไทยผมไม่รู้
โธ่ไม่มีผมแล้วท่านคอยดูเถอะไม่มีผมแล้วท่านคอยดูเถอะ แต่คิดถึงนะหนังสือพิมพ์จะขายไม่ออกคิดถึงนะหนังสือพิมพ์จะขายไม่ออก